สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพรักครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเป็นแม่พิมพ์ใหญ่นะครับที่มีคราบกุของฟองเต้าหู้ หรือว่าคราบกุของหินปูนนะครับให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับนี่ฮะให้ทุกๆท่านได้ชมกันเลยนะครับนี่ครับเป็นแม่พิมพ์ใหญ่ของ กรุบางขุนพรหมนะครับท่านผู้ชมนี่ครับให้ทุกท่านได้เห็นกันด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ ทุกมุมเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวให้ชมกันนะครับ ค่อยๆติดตามชมกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับท่านผู้ชม อาจจะแจ่มชัดบ้างไม่ชัดบ้างต้องขอกราบประทานอภัยนะครับ ที่ ทุกๆท่านได้ชมอยู่นะครับนี่พระอาจจะมองเห็น ไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่าเขาจะมีคราบ ฟองเต้าหู้แล้วก็หินปูนเกาะนะครับนี่ครับ มีคราบหินปูนทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมที่เต็ม ใบหน้าองค์พระเลยนะครับเนี่ยครับแข็งนะครับท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็จะมีฟองเต้าหู้ขึ้นให้เห็นนะครับเนี่ยครับ เป็นแม่พิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเห็นเป็นลึกหน่อยนะครับเนี่ย ตรงที่เขาไม่มีปกคลุมก็จะเห็นเป็น ฐานที่ก็จะมีความคมชัดนะครับ นี่ให้ดูครับเดี๋ยวให้ดูคราบของฟองเต้าหู้แล้วว่าคราบขี้กุ นะครับให้ทุกท่านได้ชมกันหรือคราบของ หินปูนละกันนะครับท่านผู้ชมเรียกกันง่ายๆนะครับเนี่ย นะครับหรือจะเป็นคราบหนังกระเบนก็มีนะฮะ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ อาจจะมือไม้สั่นก็ขอกราบประทานอภัยนะครับเดี๋ยวขยายใหญ่ๆนี่ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเม็ดของที่เขา ผุแตกออกไปนะครับของคราบของฟองเต้าหู้นะครับหรือว่าคราบหินปูนอะไรเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ยครับ จะระเบิดออกไปก็จะเป็นพงเป็นพงๆอย่างเงี้ย แล้วก็อีกที่ไหนที่ยังไม่ระเบิดก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับเนี่ย เป็นตุ่มเป็นเม็ดแบบนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ขยายใหญ่แล้วนะครับขยายให้ทุกท่านได้ชมกันใกล้ๆแล้วเนาะ ตรงหน้าพระพักตร์นี่ก็จะเห็นเป็นคราบของ หินปูนแล้วก็จะมีน่าจะเป็นคราบน้ำมันต่างอิ้วนะเหลืองๆเนี่ยครับ สีออก น้ำตาลน้ำตาลเนี่ยครับ ดูครับดูความ ผุก่อนของ คราบหินปูนนะครับเนี่ยโอ้โหแข็งโป๊กเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ให้เห็นกันใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยจะมีคราบของ ฟองเต้าหู้หรือว่าหนังกระเบนเนาะเนี่ยครับเรียกกันง่ายๆนะท่านผู้ชม ให้เห็นนะครับ ตรงไหนไม่เห็นชัดก็ขอกราบประทานอภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ กล้องผมอาจจะโทรศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์ผมอาจจะมองไม่ชัดเจนเนาะ จะมีตุ่มมีเม็ดขึ้นแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สีออกน้ำตาล ใสบ้างเข้มบ้าง อ่า เนี่ยเห็นไหมครับนี่ครับเดี๋ยวจะเอียงดูนะครับเนี่ยจะมีเป็นคราบ ของอ่าเม็ด ตุ่มเป็นตุ่มเป็นเม็ดนะครับให้เห็นนะครับตรงนี้ก็มีนะครับตรงเป็นตุ่มเป็นเม็ดเนี่ยครับเห็นไหมครับ เป็นสามสามเม็ดเลยตรงนี้นะครับเนี่ย นะฮะ แข็งนะครับคราบของหินปูนคราบเนี่ยนะครับ คราบที่เขา น้ำนะครับที่อยู่ในองค์พระนะครับผุดผุดออกมาจากองค์พระเนาะก็มาปกคลุม ด้านหน้าขององค์พระนะครับแล้วก็ผสมผสานกับคราบขี้กุบ้างนะครับท่านผู้ชม คราบที่อยู่ในกุบ้างนะ ดินขี้มอดอะไรเงี้ยที่เขาเรียกกันนะครับก็อาจจะมาปะปนกันบ้างนะครับ นี่ครับเป็นเม็ดเป็นตุ่มเป็นเม็ดขึ้นแบบนี้นะครับ เขาอยู่ในกุนะครับอบอ้าวนะครับอยู่ในเจดีย์นะครับ เกือบร้อยปีเป็นร้อยร้อยปีแล้วกันเนาะเรียกกันง่ายๆนะครับท่านผู้ชม นี่ ดู นี่ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆคราบของฟองเต้าหู้นะครับ คราบของฟองเต้าหู้ขาวๆเนี่ยนะครับเนี่ย ผสมผสานกับคราบหินปูนนะครับนี่ เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยครับเนี่ย ที่เขาระเบิดออกไปนะครับ ผสมผสานกับ ปีน้ำท่วมบ้างนะครับคราบน้ำคราบอะไรนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อยู่ในกุอีกนานนะครับ ปีน้ำท่วมแล้วก็อยู่ในกุอีกนานก็จะมี คราบของน้ำ ปูนออกมานะครับหรือจะเป็นน้ำ น้ำหินปูนเนาะน้ำน้ำคราบปูนนะฮะที่เขา ไหลออกมานะครับจากองค์พระหรือว่าคราบในใน ในเจดีย์นะครับมาติดนะครับเนี่ย เรียกกันง่ายๆแล้วกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูขอบข้างกันก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยกระเทาะออกไปบ้างก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คราบหินปูนเนี่ยจะแข็งนะครับแข็งมากนะครับในคราบหินปูนนะครับ นี่ไปดูกันใกล้ๆนะครับนี่คราบมีกระเทาะบ้างนะครับกระเทาะก็จะเห็นเป็นเนื้อขององค์พระนะครับนี่ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับชมด้านหลังกันนะครับชมด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆคราบของ หนังกระเบนแข็งนะครับเนี่ยครับ จะเห็นด้านหลังก็จะเห็นเป็น คราบของน้ำมันตังอิ้วนะครับจะมี เข้มบ้างจางบ้างนะครับเนี่ยครับ คราบของมันน้ำมันตังอิ้วแล้วกันนะผมเรียกกันง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเขา ระเหิดระเหยออกมานะครับจากองค์พระนะครับ แข็งมากนะครับแข็งปกเลยนะครับเนี่ย เนี่ยตรงไหนก็เทาะออกไปก็จะเห็นเนื้อพระเป็นสีขาวๆนะครับเนี่ยครับ เห็นครับ แถวนี้ก็มีจากคราบของหินปูนแล้วคราบหนังกระเบนทั้งนั้นเลยนะที่เขาเรียกกันนะครับท่านผู้ชม จะเห็นเป็น คราบน้ำมันตังอิ้วเนาะสี ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับมันจะมีเข้มมีเนี่ยจางบ้างนะเห็นไหมครับ นี่เป็นบางขุนพรหมนะครับ โอ้โห พระนี่อาจจะ จริงๆแล้วพระก็จะเห็นเด่นชัดนะครับนี่ครับแต่เขามีคราบของ ฟองเต้าหู้และคราบหินปูนเกาะ นะครับปิดบังองค์พระนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นคมชัดของ ลำตัวแขนก็เท่าสักเท่าไหร่แต่ฐานยังพอเห็นนะครับฐานก็ยังพอมีเห็นอยู่ ฐานก็ยังคมชัดครับฐานคมชัดคมชัดมากนะครับนี่ นะครับผ่านพ้นไปแล้วกันให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับองค์ที่สองที่ผมเพิ่งลง ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับองค์แรกก็เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับในองค์นี้ก็จะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ ของกรุบางขุนพรหมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำให้รวย นะครับให้ได้สมเด็จมาครอบครองกันทุกๆคนที่ ท่านที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตารามนะครับหรือว่าบางขุนพรหมนะครับหรือจะเป็นวัดเกตชัยโยนะครับ สำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีเงินใช้ครับจะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าหรือองค์ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ